สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปทำกิจกรรมสัญจรกันอีกแล้วนะคะ สำหรับครั้งนี้เราจะพาไปโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย น้องๆที่นี่น่ารักทุกคน อาจารย์ก็ใจดีสุดๆ และเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนอย่างมาก อยากจะให้เด็กๆ ได้มาตั้งเป้าหมายกันอย่างสนุกสนาน ผ่านทางรายการฝันให้ไกลไปให้ถึง โชคดีจังเลยค่ะ ที่ตอนนี้เรามีผู้ให้การสนับสนุนคือกสทช.และมีโค้ชพี่โด่งมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจ เด็กๆเลยได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานไปตามๆกัน อย่างที่ได้เห็นค่ะ ขอบคุณกสทช.นะคะ ที่เห็นความสำคัญของเยาวชน ครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไร ติดตามชมสัปดาห์หน้าเวลาเดิมค่ะ